สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมประหยัดนะครับ วันนี้จะจัดให้สำหรับลูกค้านะครับ นี่ก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
สวัสดีครับผม
คุณเบิร์ตครับ คุณเบิร์ตมาจากประเวศนะครับ เขตบางขุนพรหมนะครับ อันนี้ ศิษย์สำนักสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเชิญด้านในครับ บ้านหลังนี้ถนนเมนนะครับ ถนนเมนนะครับ ติดกับทำเลค้าขาย เพราะตรงนี้เป็นร้านขายของชำอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ทั้งหมด สิบหก ตารางวาเดี๋ยวเชิญด้านในครับ อันนี้คือวันนี้คือในนามเจ้าของใหม่นะครับ ในนามเจ้าของใหม่นะครับ แต่วันนี้เอกสารเรา on bank เรียบร้อยนะครับ on bank เรียบร้อยเนาะสัมภาษณ์เรียบร้อยเอกสารครบนะครับ เอกสารมีอะไรบ้างครับสลิปสามเดือน statement หกเดือนใบรับรองเงินเดือนเครดิตบูโรนะครับ วันนี้ก็ เข้าสู่ขบวนการทางแบงค์นะครับ อาทิตย์หน้าจะได้ยินข่าวดีนะครับ บ้านหลังนี้ ทำให้ใหม่นะครับ จริงๆนะครับ จริง ๆ บ้านหลังนี้มีลูกค้ามาจองไว้แล้วกับผมนะครับ แต่ว่าสิ่งพวกนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าที่เจ้าทางที่จะเลือกเจ้าของนะครับ อาจจะเป็นบุญวาสนาของลูกค้าคุณเบิร์ตได้นะอ่าเดี๋ยวดูชิ้นงาน กระเบื้องเราปูให้ใหม่นะครับ หลังคาเราทำใหม่นะครับ กระเบื้องเราก็ปูเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบนะครับ โครงการนี้เราขายมาก็ประมาณแปดหลังแล้วนะครับ ในไซส์สิบหกวานะครับ ก็ดีกว่าเช่าครับดีกว่าเช่า เดี๋ยวมาดูชิ้นงานครับสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องครัวนะครับเห็นไหมครับ
ห้องน้ำสวยห้องน้ำสวยครับพี่ห้องน้ำห้องน้ำสวย
น้ำสวย ห้องน้ำสวยไหมลูกค้าว่าห้องน้ำสวยห้องครัวก็สวยครับมาดูห้องครัวห้องครัวก็สวย ข้างหลังก็จะมี ช่องบานเกล็ดระบายอากาศด้วยเห็นไหมครับเวลาทำกับข้าวเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับสำคัญในลมเห็นไหมลมโกกครับลมโฟจากหลังบ้านเข้าหน้าบ้านจากหน้าบ้านออกหลังบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็น การวางผังที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ข้างบนก็จะ